โอ้เวลาแกะออกมาแล้วนี่โชคดีมีพลาสติกข้างในหนึ่งชั้น
ติดตามครับ FC เซียพี่บอสแวววังเลมอน
ขอบคุณครับ
โอ้โห
แท้ไหม
แฮะ
อันนี้ผมเชื่อว่าเซียนเก่าๆรู้จักแต่เซียนสมัยนี้ไม่น่าจะรู้ อ่ะกล่องแรกก่อนเลย กล่องนี้เท่าไหร่ให้ทาย ถ้าในกล่องข้างหน้าเนี่ยผมเอา 52,000ใครจะเอาไหม
เอา52,000ครับใครรับพิมพ์ปิด 52,000 บาทมา
ใส่ไข่ปลาไปก่อน อ่ะขอเมจินะลูก นี่เขียนไว้ เขียนตรงไหนดีล่ะนี่ อ่ะนะครับกล่องต่อไป เมื่อกี้52,000ใช่ไหม
ใช่
กล่องนี้ ขอ 201,000
กล่องนี้ขอ 201,000
ใครจะปิด 201,000ใส่ไข่ปลาไป
อยากสู้แต่เงินในกระเป๋าไม่สู้ ว้าวว้าวว้าวแชร์แล้วครับ
อ่ะนี่สองกล่องผ่านไป นี่อีกถุงหนึ่ง เหรียญพระสุด
ถุงเลี่ยมทองเท่าไรครับ
ถุงเลี่ยมทองได้ 65,000
ได้ 65,000ครับถุงเลี่ยมทอง
อ่ะโอเค รู้ราคากันแล้วนะ ไปเริ่มอยากเห็นกล่องไหนก่อน ทำพระเครื่องเนี่ยถ้าจะเล่นเนี่ย ต้องใช้ถ้าจะเล่นพระหลักยอดนิยมนะต้องใช้ทุนทรัพย์สูง พอประมาณ นะ
ขอชมเลี่ยมทองได้ครับพี่
ผมได้ทำตามกฎกติกามารยาทเป็นที่เรียบร้อย ถุงนี้ใครเอานี่ เอา 105,000โอ้นี่หยิบมาอะไรก็หลักแสนหมดนะ
ถุงนี้เอา 105,000ครับ พิมพ์ปิดแล้วตามด้วย 105,000
ดูสิโอ้โห การจะเล่นพระเนี่ยด้วยพระแท้ยอดนิยมราคาสูงถ้าเกิดว่าเราดูไม่เป็น แล้วเราไปซื้อเก๊มาเป็นไง บางทีก็ถึงกับหมดเนื้อหมดตัวเหมือนกันนะ
ได้
นี่ ก็ ผมได้เขาเรียกนะ ทำตามกติกาคือซื้อมาเท่าไหร่ก็บวกกำไรไปบางๆเมื่อไม่มีใคร ปิดไปก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผม อันนี้พระ หลวงพ่ออะไรครับ
พระหลวงพ่ออะไรครับองค์นี้
นี่
ขี่ไก่เท่าไหร่
พ่อปานแพงพิมพ์อะไร
หางพวง
ไม่ใช่
อันนี้หาง5 เส้นครับ
นี่
ใช่ไหมเนี่ย
แพงสุด5 เส้น
ใช่ฮะองค์นี้เป็นไก่5 เส้นจ้า พ่อปานพ่อปานถูกต้องครับ พ่อปาน
แกะไม่แกะดี
แกะหรือไม่แกะดีครับพ่อปาน
นี่ โอ้แล้วงานเลี่ยมแบบนี้ เข้าใจตรงกัน นะครับสมัยนี้ไม่มีงานเลี่ยมแบบนี้ให้เห็นแล้ว
พ่อปานขี่ไก่5 เส้นแพงสุดนิยมสุดแกะครับสวยครับแกะแกะโอ้โหพี่พิสารบอกไม่ต้องแกะ แกะแพง
โอ้ หน้าแกะนะ
คนเชื่อไหลท่ามอากาศนี่แหละปิดไป3 ล้านเมื่อ2 ปีที่แล้ว ไม่แกะครับ
แท้ไหมก่อน
องค์นี้แท้ไหมครับ ลงกล้องชมหน่อยครับอาจารย์ แกะชมหน่อยครับอีอยากเห็นชัดๆสบายตาพี่มานพ สวยๆเป็นล้าน
นี่ นะครับ
แท้
แท้คุณดู บัวดิ ใช่ป่ะ บัวเนี่ยคมชัดลึกแบบเนี้ยอันนี้สบายใจได้เลย แล้วพระเขาสมส่วนเห็นไหม
ผิวแบบ ธรรมชาติแท้ทะลุจอแท้ยุคต้นแท้
แต่ที่เราอยากแกะดู นี่เพราะว่าจะได้เห็นผงจะได้เห็นว่าบิ่นกระเทาะหรือเปล่า
ราคาหลายแสนแน่นอน เก่าแล้ว แท้อันนี้เรื่องจริงเลยเก๊เก่าผมว่าไม่น่ามีอยู่จริงเดี๋ยวนี้มาเล่นตามโอ๊ตบางแพกันเยอะเลยนะครับสวัสดี
นี่
ปิดพอป่าน100,000พี่มานะ
หัวขี่ไก่แสนนึงจะซื้อได้ไหม
โอ้โหยังไม่ได้เส้นหนึ่ง ยังไม่ได้เส้นหนึ่ง โอ้ตัวจริงสวย
อ่ะการแกะกรอบพระก็ง่ายๆถ้าคุณไม่มีอะไรคุณก็เอาคัตเตอร์ง่ายๆแกะ เพราะจริงๆทองก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรเท่าไหร่ครับ อ้าว ทองแบบนี้นี่สมัยนี้ไม่ทำแล้วนะ เอาละครับเพื่อนๆ
ปิดไม่ต้องแกะ200,000พี่พิเชษบอก โอ้โห รอชมด้านในเลยครับต้องสวยแน่นอน สวยครับ
โอ้นี่เลี่ยมโบราณเลย ถ้าเลี่ยมปิดเทียนแบบนี้เลี่ยมโบราณเลย อ่ะวิธีการแกะพระ นี่ที่เลี่ยม ต้องดูความสวย ผมบอกว่าตอนแรกที่ผมซื้อมาเนี่ยนะ กติกาผมคือผมต้องเปิด นะบวกกำไรนิดเดียว ทุกอย่างผ่านหน้าไลฟ์หมด ผมซื้อเนี่ย ผมไม่ได้แกะ คุณรู้ไหมครับว่าการซื้อพระไม่แกะเนี่ย มันมีข้อดีและข้อเสียยังไง สำหรับคนที่ดูพระไม่เป็น นะครับ อย่างนี้ก็ต้องใช้ไฟลนมีไฟแช็กไม่รู้ สำหรับคนที่ดูพระไม่เป็น อันนี้ต้องใช้ผ้าและใช้จานรอง เพราะเทียนน่ะต้องหยดอยู่แล้วลูกเนี่ยต้องใช้ถ้วยหรืออะไรรองเทียนก่อน เพราะเราจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูกัน
อยากดูด้านในเลย
ได้ครับ คือถ้าไม่แกะเนี่ย นะ จะซื้อจะต่อ รองพระเขาได้ถูก ว่าเนี่ย ผมซื้อเลยไม่ต้องแกะเท่านี้ได้ไหมคือเขาเรียกว่าซื้อวัดใจ ก็จะซื้อได้ถูก สำหรับคนแม่นๆเนี่ยไม่ต้องแกะก็รู้ว่าแท้หรือเก๊ แต่สำหรับคนที่ ยังไม่ชำนาญการ ถ้าแกะแล้วเนี่ย ดูตั้งใจดูแล้วเนี่ยแน่นอนครับเจ้าของเขาก็จะต้อง เวลาคุณต่อซื้อเนี่ยเจ้าของก็จะต้องรู้ว่าก็แกะแล้วดูแล้วแล้วต่อซื้อก็ต้องเป็นพระแท้ใช่ไหม คุณก็จะต่อราคาถูกไม่ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ
กดได้ครับ จำเป็นต้องปาดหลังไหมครับจำเป็นต้องปาดหลังไหมครับ
ผมให้ทิกการดูไว้หมดแล้ว ผมได้ให้ทิกการดูไว้หมดแล้ว
มีที่ไหนแกะพระองค์เป็นล้านให้ดู จำช่างเลี่ยมใช้ปืนแก๊สเป่าเทียนใช่ครับพี่
นี่ถามว่าผมซื้อมาราคานี้ได้ที่เขายอมขายผมเพราะผมไม่แกะไง แต่ถ้าแกะเขาไม่ขายผมราคานี้แน่นอน นี่ถ้าแกะเขาไม่ขายผมราคานี้แน่นอน อ่ะนะครับ ต่อไปเหลือขั้นตอนอะไรนะ ฮะ ขั้นตอนอะไรป่ะ
ขั้นตอนอะไรเนี่ย
รอให้เย็นไงครับ
ร้อนเย็น
โอ้เวลาแกะออกมาแล้วนี่โชคดีมีพลาสติกข้างในหนึ่งชั้น
ติดตามครับ FC เซียพี่บอสแวววังเลมอน
ขอบคุณครับ
โอ้โห
แท้ไหม
แฮะ
นี่อันนี้แท้แบบสบายๆพี่บอสแบลวังเลมอน ใช่พี่บอสแววนะ นี่วังมะนาวไง
อ๋อ วังเลมอน เข้าใจ เอ้ยสวัสดีพี่สมชายครับพี่สมชายบอกไก่ห่างสี่เส้น
นะฮะ นี่
สวัสดีพี่สมชายครับ
พี่สมชายสวัสดีครับไม่ ได้คุยกันนานเพราะอะไรนะพี่สมชายอาจจะมาดูทุกวันแหละแต่มันยังไม่มีพระถูกใจ แต่ถ้าเป็นหลักยอดนิยมแบบนี้ถูกใจเป็นที่แน่แท้ อ่ะขั้นตอนต่อไปแกะพลาสติก
ไก่สี่เส้น เชียร์พี่สมชายครับเพราะปานหายากมากพิมพ์นี้
อันนี้สบายใจเพราะเป็นอะไรพระเนื้อดิน พระเนื้อดินนี่เผาได้ คุกลักอย่าไปเผานะครับ
ละลายใช่ไหมพี่
ใช่
หนัวไปเรื่อยผมไม่ได้รู้
ถ้าเป็นพี่บอสแวววังมะนาวนี้ต้องเรียนเชิญมาเตะ ทีมอาวุโสให้ ทีมสันขวานสัก หนึ่งรายการครับ
โอ้แน่นอน
หา
แน่นอนจัด นะหลุดเลย
อะไรอ่ะ
เนี่ยว่าพี่ลนไฟพอดีเป๊ะเลย ออกเลย
เพื่อนๆจะได้รู้ด้วยว่าเวลาแกะพระเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อดินน่ะเนื้อดินน่ะเขาต้องเผาอยู่แล้ว ยังไงก็แก่ง ถ้าเป็นพระเนื้อดินแกะพลาสติกโดยการลนไฟเนี่ยได้เลย แล้วก็ดีที่สุดด้วยนะ
ยินดีรับใช้ครับเสีย
จริงเหรอครับขอบคุณครับ
พี่บอสแวว
นี่ ถือว่าเป็นข่าวดีกับนะ ทีมฟุตบอล สันขวานซีเนียร์ มี junior มี SK มี senior แล้วเพื่อนๆคิดว่า senior นี่คือ rate อายุเท่าไหร่ ก็ต้องบอกว่าล่าสุดก็นะ U8 ขวบสันขวาน ได้แชมป์มาที่สนามหมอใช้ ให้ทายใคร man of the match ฮะแบงค์
ใครพี่
ไอ้ต้นข้าวไง
อ๋อตัวเล็กอะไอ้ลูกพี่มา คนเขาแน่นอน เล่นดีนะพี่เด็กคนนี้ ชวนพี่ทวีเตะด้วยครับ พี่ทวี
พี่ทวีเป็นอดีตนักฟุตบอลนะ
ใช่ครับพี่
ใช่ขอครีมตัดด้วยลูก
สุด
นี่ก็ตอนนี้ออกจะหมดแล้วเหลือนิดเดียว นี่ไม่ใช่แล้วไหม ไม่ใช่โชว์เก่าซะดิบดีพระหัก อ่ะนี่ครับก็ สำหรับหลวงพ่อปานตรงนี้ นี่พิมพ์ไก่เนี่ยก็จะอยู่ในชุดพิมพ์ โบราณ นี่ เนี่ยก็จะอยู่ในชุดพิมพ์แรกๆพิมพ์ต้นๆของท่าน แถมไหมครับเพื่อนๆ
แท้ไหมครับองค์นี้
โอ้ สมราคา นี่ พิมพ์ขี่ไก่ด้วย เป็นสี่เส้นจริงด้วย เป็นสี่เส้นจริงนะ1 2 3 4
แท้ครับอาจารย์
นี่ฮะดูง่ายไหมครับ
ถูกง่าย แท้ครับแท้ ราคาครับ แท้แบบนี้ชัดเจนตะกรุดการทูบพ่อพินมีประสบการณ์อีกแล้วเด็กเทคนิคฟันกันไม่เข้าใช้การทูบพ่อพินครับ แท้ครับ
ดังอีกแล้ว
โอ้โห
ดังอีกแล้ว
พ่อพินวัดอุบลใช่ครับพี่ดินแบบนี้ยุคต้น
อ่ะวันนี้ได้พ่อปานหนึ่งองค์ นะครับก็ อันนี้ พร้อม อะไรนะเลี่ยมทอง นะครับซื้อมาพร้อมกับ ถุงนี้ซื้อมา100,000ถุงนี้ซื้อมา100,000ได้มา3 องค์ นี่ซื้อมา100,000ได้มา3 องค์ อันนี้ผมเชื่อว่าเซียนเก่าๆรู้จักแต่เซียนสมัยนี้ไม่น่าจะรู้ เล่นเลยไหมได้ผมแบ่งให้ได้อยู่แล้ว
70,000ได้ไหมพี่เพชร
70,000นี่เอาทองด้วยไหม
70,000นี่เอาทองได้ไหมพี่
อันนี้พิมพ์ไก่ด้วยนะ70,000นี่เอาทองด้วยไหม ที่ไหนเนี่ย ใครตอบได้มีรางวัลเอา
พระล่วงหนองกระโดน ใช้กิมตึงไหมครับ
อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วจังหวัดใช่แล้ว
ผู้ล่วงสัตว์
ใครเคยได้ยินชื่อกรุดงเชือกมั้งครับ
พระล่วงนั่งกุดงเชือก พี่เพชรเอกเอก
นี่คือ เป็นพระที่ หาไม่ได้แล้วคนรู้เนี่ยเขารู้เนี่ยเขาเก็บแล้วของมีน้อย ไอ้แบบเนี้ยเป็นพระที่ถ้าใครมีเนี่ย นะเอาไปให้คนที่เขารู้ที่มีความรู้ดูกันเนี่ย คุณหล่อเลย เขาเรียกว่าได้ครอบครองของในตำนานได้ครอบครองของที่ได้ยินแต่ชื่อแต่ว่าของนั้นหายากยิ่งและยอดนิยมยิ่งราคาสูงยิ่ง กุดงเชือกสุพรรณบุรี แม่ ก็คนที่ ไม่รู้อ่ะก็คือไม่รู้อ่ะแต่ถ้าคนรู้จะเป็นลม คนไม่รู้ก็คือไม่รู้ ก็เพิ่งเคยได้ยินจะไปรู้ได้ไงดียังไงอ่ะแต่คนที่รู้อยู่ก่อนแล้วกุดงเชือกพอได้ยินนี่ เก็บมาก็หลายกุมีในบ้านก็หลายองค์แต่กุดงเชือกนี่นะฮะ มันขึ้นกันหลักสิบอ่ะ โอ้นี่เห็นไหม ต้องบอกว่า พระอะไรที่เก็บแล้วทำให้ เหมือนกับยอมรับนับถือเราอะว่าเรามีของดีอะ
ใช่ครับพี่สลามชนครับดงเชือกสุพรรณบุรีครับ
เนี่ยขอบคุณมากๆที่ใส่ราคามาแต่อยากจะบอกว่ามีเงิน 20,000 เนี่ย คุณ 20,000 เนี่ยคุณซื้อเพราะกลวยซื้อเพราะมุ้ย นะซื้อพระอย่างอื่นซื้อปูหลิวซื้อปูทิม อยากได้เมื่อไหร่ก็มีนะ แต่แบบเนี้ยคุณจะหามีเงิน 20,000 ไปเดินหาเนี่ย จะเจอไหมล่ะ
คอมเมนต์ไม่ขึ้นต้องทำไงครับออกแล้วเข้าใหม่ครับพี่
นี่
พระกุพระล่วงนั่งกรุดงเชือกเห็นในภาพตั้งแต่สมัยหนังสือลานโพ
สุดยอดนะครับ นี่แต่ว่าปัจจุบันเห็นไหมไม่เห็น
นี่แล้ว
ปัจจุบันไม่เห็นแล้ว โอ้นี่
วันนี้มีแต่ของถูกใจครับ
ใช่ นะครับ อันนี้ก็เป็นพระตีกลาย นะครับ นี่ก็พระกลุ นะแบบนี้ก็ จะเรียกไงอ่ะต้องมี500 ปีขึ้นอ่ะ เนี่ย พระกุต้องเก่าแต่ไม่ค่อยมี ถึงบอกไงว่าถ้าไม่เอาแบบนี้มาให้เห็นกันน่ะ คุณจะไม่ได้เห็นแล้ว คุณก็จะไม่รู้ว่าพระแท้เนี่ย มันดูยังไงมันเก่าขนาดไหนถึงเรียกว่าเก่าพอจะเป็นพระแท้ เราไม่เจอพ่อปานดูง่ายๆแบบนี้นี่ยุคต้นเลยนะดูง่ายดีพิมพ์ขี่ไก่ ถ้าคุณดูด้วยความเก่าหยิบมานี่แท้ตาเปล่าเลยไหม ผงเต็ม และอันเนี้ย เขามีคราบมาอากไว้นะคราบน้ำหมากนะ เนี่ยเขามีคราบน้ำหมากนะแบงค์พระเนี่ย เนี่ยพระแท้เนี่ยบัวเด้งๆเลย
ไก่ห้าเส้นนะ โอ้คลาสสิกมาก ห้าเส้นอ๋อใช่ครับพี่ใช่ครับ
เริ่ม2 นาที
2 นาทีครับหลวงพ่อปาน เปิดแรกมาเวลาเดินจ้า ของทอง
ไก่นี่เป็นล้าน นี่ เอาตัวเปล่าก่อน
ตัวเปล่า
ตัวเปล่าไม่รวมทอง
ตัวเปล่าไม่รวมทองเปิดแรกมาเวลาเดินครับ
นี่ตัวเปล่าๆที่เห็นหน้าจอเนี่ย ใครก็อยากจะได้ขี่ไก่แท้ๆ แต่ส่วนมากเจอมักจะไม่แท้
มาแล้วครับเปิดแรก 40,000 บาทที่พี่พัดมงคลครับ ทะลุแสนแน่ ดูง่ายเนื้อจัดมาครับ
โอ้โห
คิดถึงพี่ทวีเลยครับ
นี่ ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ถึงจะจี๊ดเข้าไปในหัวใจของนักสะสมหรือว่าคนที่อยากได้พระที่ใช้แล้วร่ำรวยเป็นเศรษฐี พ่อปานบางนมโคพิมพ์นิยมขี่ไก่
อยู่ที่ 40,000นะครับราคาสุดท้าย
แหม นี่ นกยังซื้อไม่ได้แล้วไอ้40,000สภาพเนี้ย เนี่ยนี่พิมพ์สวยๆเป็นล้านครับ
มา 45,000 บาทแล้วได้เคลียร์ราคาใส่มือป้า
ไม่ได้เขียนด้วยถึงว้าวุ่นอยู่นี่ไง
มา 53,000 บาทครับ
เอาละ50,000ได้พ่อปานขี่ไก่ นี่
อยู่ที่ 53,000ครับราคาสุดท้าย
ไก่เด้อเป็นล้านเด้อ
โอ้โห มา 55,000 บาทครับ
อ้าว นี่เหลือเวลาอีก30 วิสุดท้าย sniper มาแน่นอนอย่ายืนอย่ามั่นใจนี่คือไก่พ่อปาน
มาที่55,500แพ้ตาเปล่าเหนือจากองค์ครู
ถ้าใครได้แขวนไก่เพราะปานแท้ๆนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ
มา56,200ครับ
นี่นะฮะไก่50,000 กว่าบาท โอ้เพื่อนๆ กดปิดไม่ลงแต่ก็ต้องกดปิดทรมานจิตใจขนาดไหนฮะไก่50,000 กว่าบาท
ปิดแล้วนะครับ โอ้โหสักครู่นะพี่สวยๆเป็นล้านใช่ครับพี่ปิดที่พี่พัดมงคลนะครับ
โอ้ฮะ
56,500 บาท
โอ้พี่จะแบบนบช้ำๆยังเกือบแสน
เพื่อความรักของ FC
ขอบคุณครับ โอ้โห นี่ ไก่จากเราไป50,000 นิดๆ
พี่กัปตันบอกยินดีด้วยครับ
นี่
ปลาจีนล่าสุดกันขายสวยๆ4.3 ล้านน่าเสียดายตรงไกล
โอ้โห ใครได้ไปขอได้ยินชื่อเขา ไว้ให้กล้องในหูหน่อย
ทองได้ด้วยไหมครับ
เนี่ย ใครได้รายการนี้ไปฮะ
พี่พัดมงคลครับ
ไม่รวมทองพี่
ไม่รวมทองนะ พระรอ มาตามไก่แล้ว